โหแม่งมี มีอย่างเงี้ย คืออย่างเงี้ยมีมีมาหลายปีแล้ว ตอนเด็กๆผมมาไม่มี
บันไดไม้เหรอ
ใช่ ดินล้วนๆ
นิธิ ส่งไปยังสถานสงเคราะห์บ้านพักคนชราเด็กกำพร้าต่อไป
ขึ้นกันต่อครับ
ถวายหลอดไฟหนึ่งชุด
ไปรับใครพี่
พี่ปูนะ
โอ้ ถ่ายรูปเห็นไหมนะ
ไม่เห็นเห็นก็เห็นเป็นจุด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 
เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้าครับ สวยมาก เราขึ้นมาถึง
แปดโล
ยอดแล้วครับ
นิดนิด
นี่ เขาบอกว่าสวยมาก หมอกคุมตลอดเลยอะ โอ้ สัมผัสถึงความเย็นได้
หมดแล้ว
เรามาถึงแล้วครับ
วัดพวงครับ ใช่เดินจากวัดพวงข้างใน
เดี๋ยวเราจะไป
วันนี้สองรอบแล้วสองรอบแล้ว ขึ้นมาสองรอบแล้ว
ผ้าแดง
อ๋อ วันน่าจะร้อน
ผู้พิชิตกึ่งเขาคิชฌกูฏ เราได้มาถึงจุดสิ้นสุดของเขาคิชฌกูฏเราคือเราจะมาสุดได้แค่ตรงนี้ตรงผ้าแดงนี้ สุดละ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ถ่ายรูปกัน ไปครับกลับ เดินไป หกโมงเช้าแล้ว แสงเริ่มมาแล้ว คือคือเราอยู่ในดงหมอกอะ กลางกลางเขาอะคือมันดีอะ ดูดิ คือคือแบบอะไรอะคืออยากให้ทุกคนมาเห็นเว้ยแบบ
อืม
มันดีเว้ยแม่งโคตรดีอะ
อืม
ตอนนี้นะ อากาศยังแบบ อีกแปดวันอีกแปดวันเขาจะปิดละใช่ไหมแปดวันปะ
ใช่ใช่ใช่ปิดวันที่สองปิดวันที่สอง
อีกแปดวันจะปิด อีกแปดวันจะปิดละใครจะมามาได้ยังมาได้อยู่นะ
ก็ ก็รีบมานะครับ
ใช่ใช่ หมอกปะทะหน้ามากครับ
ลังใบ
หนุ่มพลังใบครับนี่ครับอากาศแบบนี้ <laughs> แดดก็ไม่มี เราอยากขึ้นรถ เราจะลงกับรถครับ คนละเท่าไหร่
คนละร้อยคนละ
เบอร์สิบ เอา
พลังใบครับ
ถึงแล้วครับ วัดพลวงเราจะลงละ
เดินยังเซ
<laughs> ถึงที่หมายเจ็ดโมงยี่สิบหกนาที
กลับบ้านไม่เกินเที่ยง